บิ๊กซีโฉมใหม่ค่ะ กำลังปรับเป็นพลาซ่านะคะ สวยขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ชั้นหนึ่งค่ะ ทะลุแล้วเชื่อม สถานีรถไฟฟ้าแพร่กษาเลยนะคะ กำลังปรับโฉมอยู่ สวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะสวยที่สุดเลยค่ะ คนที่เคยมาเดินที่นี่จะรู้นะคะว่า แปลกตาไปเยอะ แบงค์ไทยพาณิชย์ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ปกติจะมีแบงก์กรุงเทพมีร้านสุกี้ก็คือปรับเปลี่ยนไปแล้วนะคะ บันไดทางเลื่อนก็ปรับเปลี่ยน อันนั้นปังสยามค่ะ นี่มีแดรี่ควีนนี่อะไรอีก เห็นไหมคะ สวยขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนสวยที่สุดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยของใหม่อยากขึ้นเนาะ กำลังจะออกถนนแล้วนะคะ จากหน้าบิ๊กซี ดูบนฝาผนังนะคะ ดูบน มีนกบินด้วย เดินออกมาหน้าบิ๊กซีแล้วค่ะ ติดสถานีรถไฟฟ้าแพร่กษาเลย สวย เนี่ยค่ะ ป้ายบิ๊กซีใหม่ ถ่ายจาก ที่ บี ที เอส แพร่กษาค่ะ แล้วมาเที่ยวกันนะคะ